ที่ชอบมากๆ มาถึงก่อนเขาก็เดินชมสวน ช่วงค่ำๆเย็นๆ เดินออกกำลังกายนิดนึงนะครับ จะเห็นว่าสีสันแสงแดดหมดไปนะครับ ก็ไปชมบรรยากาศนั้น มีความสุขกับธรรมชาติที่เขาใหญ่ด้วยกันครับ และอีกตอนหนึ่งที่ผมชื่นชอบ <laughs> และทุกคนผมว่าก็ชื่นชอบเช่นเดียวกันนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆครับ ก็คือช่วงเวลา พักรับประทานอาหารช่วงเย็น โอ้โห น่าทานจังเลย ขอถ่ายหน่อยพี่เอ้ย ถ่ายอาหารด้วย สังเกตยังไง
สังเกตยังไงพี่
เอ อ
หน้าหล่อๆนี่ต้องอิสลาม
อืม
จ้า
นี่อะไรพี่ อ๋อ มีกะทิทรงเครื่อง เฮ้ย เข้าท่า เข้าท่า
ไม่แอบแล้วขนาดเนี้ยนะ เต็มไม้เต็มมือขนาดนี้
ชอบ ชอบ
ค่ะไอ้นี่ไม่เอาดีกว่า ฮะ อ่ะพี่ต้อมมาค่ะ เขามากับหัวหน้าเขา
จ๊ะ โอ้ได้ได้ ชอบ ชอบ ข้าวผัดมันเผา จะกิน
พริกพริกเผาได้ทำไมไม่ได้ใช่ข้างๆไม่เอาเยอะ
อืม ไข่นะ อ๋อ พี่แอร์เดี๋ยวมานี่ เอ๊ะ น่าทานมากเลย
สีสัน
ใช่ นี่ นี่เลย ได้บรรยากาศเลย อ่าเชิญครับพี่ ครับ ครับ ได้ครับพี่ ได้ครับ